Hi everyone, welcome to English class. My name is Palida Panwong. You can call me ครูเกต สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูชื่อคุณครูปาลิดาปานวงศ์หรือเรียกง่ายๆว่าครูเกตค่ะ วันนี้มีคำศัพท์และเนื้อหาสนุกๆมาให้นักเรียนเรียนกัน จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง job jobs เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำว่า jobs แปลว่าอะไร ถูกต้องค่ะ jobs แปลว่า งานนั่นเองค่ะ มีงานมีอาชีพอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ อาชีพที่หนึ่งค่ะ fireman fireman สะกดพร้อมกันค่ะ Spell together F I R E M A N fireman fireman แปลว่านักดับเพลิงค่ะ อาชีพต่อไปค่ะอาชีพอะไรเอ่ย mailman Repeat after me พูดตามครูค่ะ mailman Spell it together สะกดไปพร้อมกันค่ะ M A I L M A N mailman mailman แปลว่าบุรุษไปรษณีย์หรือคนส่งจดหมายค่ะ งานต่อมาเลยค่ะ waiter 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 แปลว่าบริกรนั่นเองค่ะ บริกรก็คือคนเสิร์ฟอาหารนั่นเองนะคะเด็กๆ Spell it together สะกดพร้อมกันเลยค่ะ one two three W A I T E R waiter waiter งานต่อไปเลยมีกรรไกรมีหวีด้วยนะคะ barber barber แปลว่าคนตัดผมนั่นเองค่ะ Spell it together B A R B E R barber barber งานต่อมาค่ะ งานนี้เด็กๆ น่าจะคุ้นเคยกันดี ถูกต้องค่ะ student student repeat after me student spell it together S T U D E N T student ออกเสียงอีกครั้งนะคะ student เก่งมากค่ะ งานต่อมาค่ะ cook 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 ก็คือคนทำอาหารนะคะ Spell it together C O O K cook อาชีพต่อมาค่ะ engineer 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 นะคะก็แปลว่าวิศวกรค่ะ Spell it together มาสะกดพร้อมกันเลยค่ะ E N G I N E E R engineer ออกเสียงอีกครั้งค่ะ engineer เก่งมากค่ะนักเรียน อาชีพนี้คืออาชีพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ soldier soldier แปลว่าทหารค่ะ Spell it together S O L D I E R soldier เก่งมากค่ะ งานต่อไปเลยค่ะ baker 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 แปลว่าคนอบขนมปังค่ะ Spell it together B A K E R baker baker งานต่อไปเลยค่ะ อันนี้คือคนขายเนื้อสัตว์เนื้อหมูนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า butcher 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 Repeat after me butcher Spell it together B U T C H E R butcher เก่งมากค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคำศัพท์ก็มีทั้งหมด 10 คำนะคะ เด็กๆอย่าลืมจดคำศัพท์ใส่สมุดของนักเรียน แล้วเอาไปส่งให้คุณครูที่โรงเรียนของนักเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ